พามาดูคลิปนี้นะครับ ก็เป็นทูตจีน นำสิ่งของโอเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้หรืออาหารการกินมาแจกศูนย์อพยพเขมร ศูนย์อพยพนี่คือ ชาวบ้านที่ อพยพจากบ้านน้องจานของเรานั่นแหละ แล้วก็กลับไปฝั่งเขมร ก็ไปอาศัยอยู่ตามป่าตามวัด ก็พอดีทูตจีนนะครับ เขาก็มองเห็นว่า เออเขมรมันยากลำบากนะ เขาก็เลยเอาข้าวของมาแจก ผมเคยพูดไปในคลิปหลายคลิปแล้วนะครับ ว่าพวกไอ้เขมรนะมันชอบอย่างนี้นะครับ มันชอบให้ ประเทศอื่นน่ะ เอาของมาแจกมัน มันชอบตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้อะไรนะครับ คือเรื่องจริงนะครับ เขมรเขาชอบอย่างนี้จริงๆ แล้วก็ตามคลิปภาพเมื่อวานที่ผมเห็นก็มีจากญี่ปุ่น ก็เอาเงินมาให้ เรื่องกู้ระเบิดนั่นแหละ คือไอ้เขมรมันวางเอง แต่ประเทศอื่นมาจ้างมันกู้ เป็นไงล่ะ มันแน่ไหมล่ะ ยังมีคนเชื่อมันอยู่นะครับ มันเป็นคนวาง แต่ต่างประเทศน่ะ เอาเงินมาให้มันกู้ เก็บกู้ระเบิด แต่มันไม่เก็บนะครับ เป็นไทยเนี่ยเก็บ เป็นประเทศไทยเนี่ยเก็บกู้ระเบิด แล้วเงินอยู่ที่ไหน เงินอยู่ที่ไอ้เหม็นนะครับ มันแน่นอนไหมล่ะ เออ แน่นอนไหม นี่นะครับ ทูตจีน เอาข้าวของเครื่องใช้มาแจก ชาวบ้านก็มารอกันเต็มนะครับ เนี่ย มีเยอะนะครับ แล้วก็รออีกนะ ในหลายประเทศ เตรียมตัวรอ เข้าคิวรอ ที่จะมาแจกเหมือนกันนะครับ เนี่ยจีนมาก่อนแล้วเนี่ย <laughs> เป็นไงล่ะเมนมันแน่ไหม ต่ออีกคลิปนะครับ นี่หลวงตาสุด ทุกคนคงจะรู้จักดี ตอนนี้ไปอยู่เขมรแล้วนะครับ อยู่ตั้งแต่นู่นรอบแรกแล้วนะ คือทางไทยไม่เอาครับ พระแบบนี้ไปอยู่เขมร แต่ชาวเขมรนับถือ ก็มีของมาให้เหมือนกันนะครับ มาแจกชาวบ้านเหมือนกัน ไปอยู่นู่นคือเขมรนับถือนะ อยู่นี่ไทยไม่เอาไม่นับถือด้วยอ่ะ ไปอยู่ที่นู่นสบายใจเขมรมันนับถือ ก็แล้วแต่นะครับ